Hey, Book. How you been?
Hi คริส เป็นไงบ้างล่ะ
It's been good. I came here, the intention was to come and work and kind of get around, see the country, the food, learn more about the culture. Since I've been here, it's just been work and work and work.
งั้นหาที่เที่ยวเพื่อไป recharge สักหน่อยไหมล่ะ เดี๋ยวเราแนะนำให้ไหม ที่ไม่ไกลจากกรุงเทพดีไหม ที่นั่นจะมีทุกอย่างที่คริสอยากทำในไทยเลยแหละ
That sounds pretty good. I've got a day off coming up, so thanks a lot, Book.
โอเค งั้นไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวเราติดต่อน้องที่รู้จักที่นั่นให้พาคริสเที่ยวเอง
พระนครศรีอยุธยา เมืองมรดกโลก ที่เคยเป็นราชธานีเดิมของไทย ยาวนานกว่า 4 ศตวรรษ เมืองแห่งประวัติศาสตร์ที่ยังมีลมหายใจจนถึงปัจจุบัน ด้วยพื้นที่โอบล้อมด้วยแม่น้ำสามสาย ทำให้พื้นที่แห่งนี้เป็นแหล่งอาหารอันอุดมสมบูรณ์ โดยสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเป็นชุมทางคมนาคม ทำให้พระนครศรีอยุธยากลายเป็นเมืองท่าระดับนานาชาติ เกิดการค้าขายแลกเปลี่ยนจนกลายเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจการค้าที่สำคัญในอดีต
Hey Chris คริสใช่ไหม
Ah, the guide, the guide.
Yes.
I'm Chris. It's nice to meet you.
I'm Mai. Nice to meet you too. Can you speak Thai?
So my speaking isn't that great, but I can understand a fair bit
Oh, okay.
after being here for a year.
คริส you ลองอันนี้สิ
What is it?
มัสมั่น
Masaman.
ใช่ ลองดู มัสมั่นเป็นแกงโบราณของอยุธยาที่มีมานานมากตั้งแต่ตอนกลางเลยจนถึงปัจจุบัน ลองดูลองดู
การแลกเปลี่ยนวัตถุดิบทางอาหารและวัฒนธรรมจากนานาชาติทำให้เกิดการปรับใช้และผสมผสานเข้ากับภูมิปัญญาด้านอาหารของอยุธยาจนก่อเกิดเอกลักษณ์ของรสชาติที่กลมกล่อมแบบไทย ครบรสทั้งเปรี้ยว หวาน มัน เค็ม สืบทอดต่อกันมาจนอาหารไทยได้รับความนิยมไปทั่วโลก
เออ แล้วทำไมคริสถึงอยากมาเที่ยวที่นี่ล่ะ
I needed a change of scenery, so I called up a friend. I said, look, I like the arts, I like the culture, I love the food. What I heard, my favorite soup here is the Tom Yum Goong soup,
ใช่ ต้มยำ กุ้ง
but they have like big river prawns.
ใช่ ถูกต้อง
What's it called in Thai? Tom Yum Goong
ต้มยำกุ้งแม่นะถูกต้อง
Menam? Ah.
ดีเลย เดี๋ยววันนี้ใหม่จะพาคริสนะ ไปกินต้มยำกุ้งแม่น้ำกัน เป็นสูตรเด็ดสูตรโบราณของอยุธยา
Uh-huh.
นั่นก็คือ ต้มยำกุ้งแม่น้ำน้ำต้มข้าว ไปซื้อวัตถุดิบกัน
Okay.
ผลผลิตและวัตถุดิบทางอาหารที่อุดมสมบูรณ์ ดึงดูดผู้คนให้หลั่งไหลเข้ามาค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้า จนเกิดพื้นที่ตลาด และตลาดหัวรอเป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนวัตถุดิบทางอาหารที่สำคัญมาตั้งแต่อดีต แม้รูปแบบของตลาดจะเปลี่ยนจากตลาดน้ำสู่ตลาดบก ในปัจจุบันตลาดหัวรอก็ยังคงไว้ซึ่งวิถีชีวิตและวัฒนธรรมดั้งเดิมของอยุธยา
ไปคริส เดี๋ยวเราไปทำต้มยำกุ้งกันที่โฮมสเตย์ Cooking, cooking.
Cooking?
Yes, cooking.
All right, ready.
Yeah.
I've only ever seen Ayutthaya in pictures or on travel sites. Well, this trip has allowed me to experience the daily life of local people and places. I got to learn about the heritage, I got to eat some beautiful, authentic Thai food made with the fresh and local ingredients, and had a good time hanging out with all the locals. It was amazing. I learned a lot more about Ayutthaya. It is a magical place that is hard not to love.